เอาละครับวันนี้มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม อะไรไม่รู้นะอืม เออผมจะเรียกว่าเป็นเออ เกมโคนแล้วกันนะอืม เจ้าด่านไหนดี อืม ด่านไหน อันนี้ก็น่าจะมันนะ ลองดูครับ ลองไม่รู้ มา ตำรวจ อืม รถอ่ะ โมไซค์เออโมไซค์ โมไซค์ครับ กับดักครับอืม ไม่เกิดดักตัวเอง เออ นี่ลองดู อืม ถอยหลังอือหือถอยหลังเลย โอเคพอแค่นี้ เราจะมาเร่งรถกันเลย โอ้ อืมค้าง โอ้พลาดเลย เฮ้ยตำรวจมาดูตำรวจ โอ้โห นั่นนั่นนั่น เรียบร้อยอือหือ รู้สึกว่าขาจะขาดนะครับ โอเค มา อืม ทำไมเอาด่านอะไรดีเนาะ โอเคนี่เป็นด่านรถ เราจะมาดูว่าด่านรถนะมันจะไปได้สวยขนาดไหนนะครับ โอเค มาเลย เอาเป็นมอเตอร์ไซค์นี่แหละอืม มันเปลี่ยนท่านั่งได้ด้วย โอ้โห เออ อืม ท่าไหนดี หันหลังขับเย็ดเป็ด นี่สมองมันเดิม โอเคจอท่านี้ ไป เป็นไม่มี นี่โอเค มา โอ้ยยกล้อให้ยกล้อ โอ้ย โอ้โห อืม แทบไม่เหลือเลยครับ จอด อืมเราจะสาหัสมาก โอเคไปเราจะเอาเป็นด่าน เฮ้ยไม่ใช่ นั้นนี้เอ้ยไม่ไม่เคยเล่นไม่เคยเล่นลองดูลองดู เอาเอาเอาแบบนี้เลยแบบนี้เลย โอ้โหยกล้อฮะโอ้โหยกล้อยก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  คือ ตายแรกแล้วครับ โอ้ยเหยียบผมผมเหยียบเหยียบ <coughs> ด้านภูเขา ตกมาจากฟากฟ้า รถที่สวยงามมา มาเลยต้องมาเลยล่ะ ถ้าเป็นอ่ะ ตรงนี้ก็โอเค อืมมีที่ตั้ง โอ้ตรงนี้ตรงเดียวงั้นจะเป็น นี่ละกัน โอเค ถ้าคุณ เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันเปลี่ยนคนไม่ได้ คนอ้วน อ้วนเดี๋ยวนะ นี่มันอ้วน <laughs> มันอ้วน เออ <laughs> มันอ้วนครับมันอ้วนแอม โอ้โหคนอ้วนขับรถเอาไม่เอาไม่เอา ดีดีนี่ โอเคเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนข้างอืมตอนนี้รู้แล้ว โอเค <laughs> อะไรอย่างนี้ เออมาดูว่าจะเป็นยังไง ขี่เอ้ยเฮ้ยสตันแมนโอ้ โอ้สงสัยคนนั้นหน้าดำแน่นอน อ๋อเงิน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 เลย โอ้โห โอ้ สุดยอด นี่มันเกมฆ่าตัวตายชัดๆใช่เลย ฆ่าตัวตายแน่นอน อ๋อ อันอันนั้นนั้นนอน ดูดูแบบสโลว์ฮะดูแบบสโลว์ ไปดิ โอ้โห slow motion เฮ้ยแล้วมามาทำไมวะเนี่ย เฮ้ยมารีออกไป ไปเลย ต้องไม่ยุ่ง คือหมาผมมันมากวนนะครับทุกคน มาดูแล้วไปเร็ว โอ้โหเลยเลยเลย กลับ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  โอเค มานี้ ภาพเลยภาพ ที่ภาพมันให้ โอเคเอาไหม เราดูใหม่ โอ้ ดูฮะควัน ดูควันฮะคือมันสุดยอดมากเลย โอ้ย ตอนนี้ โอ้ยดูหาแบบโอ้ย ทันโอเค โอเค ด่านนี้ผมชอบมากผมกดไลค์เลย ด่านนี้เอ่ย เราเป็นด่านนี้เอ่ย ด่านนี้เอ่ยด่านที่น่าสนใจมากเลย โอเค มาเลย คือไม่ได้เลย อืม ว่า อืม เพลงนี้นะ ข้ามไม่ข้ามอืมข้ามโอเค อ่ะไม่ ไม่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  ไม่ยอมเลย ไม่ยอมโอเคด่านนี้ใหม่ โอ้ย โอ้ย โอเคด่านนี้จะเป็นด่านสุดท้าย และก็จะเป็น จบนะ มันเป็นฉากที่รถที่ผมไม่ชอบด่านนี้ผมไม่ชอบมากเอ้ยชอบอยู่มั้งไม่เคย ก็เอ๋ยก็คือด่านใหม่อะ อืมนะเนี่ย ไปไง เออ อย่ามาตอนเรานะเว้ย พี่นั่งอยู่บ้านเนี่ยพี่ยังกินกินกินหนู แล้วทำไมไม่ลงหรอครับนะครับ โอ้พอดีว่าบ้านพี่นี่มันแถวอะน้อง ผมรู้สึกว่าพี่จะอ้วนขึ้นนะอ๋อนี่ พี่อ้วนขึ้นพี่จะนั่งกินขนมข้าวโพดให้ดู อ่ากินขนมข้าวโพด โอเคอ๋อ โอ้ท่านี้มัน หัวมาก ขนาดเป็นเสียง อ่า โอเค อันนี้ก็ลงมา อืม ก็ลงมา นะ ตอนนี้เราจะ มาสู่ความร้อนนี่จะเป็นยังไง โอเค ไปกันที่ อ่า มันจะที่ก็ อ่า รถรถรถไม่สนเราไป รถชนเนี่ย นอนกลางทางอะ อ๋อถ้าตานี้ก็ได้เลย อืม ถ้าตานี้สุดยอดมาก โอ้โห กูไม่อยู่แล้ว โอ้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงมีแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย โอ้โหแบบ slow motion ไปสักไหนนะ ดูนี่นะ ตาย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 เออ